ครับ สวัสดีครับ ช่องหน้าไม้ยิงปลาช่างน้อยศาลายา วันนี้จะไปดูชุดบนครับ ชุดบนรางมิเนียม ตัวนี้เป็นปีกค้างคาวครับ ปีกค้างคาวปีก 45 เซน ยาง 2 เส้น กระสวยสาย PE 50 เมตรครับ ชุดนี้ 2,001 ครับ รวมส่งครับ ของที่จะแถมไปก็ ยาง 2 ชุดครับ ท่อจับพร้อมสาย 50 เมตร แล้วก็ลูกดอกลูกหนึ่งครับ รางตัวนี้เป็นรางบอลแท็กครับ ใส่ลูกด้านปลายกระบอกครับ เวลาใส่ลูกก็ใส่แบบนี้ครับ เป็นรางบอลแท็กลูก 4.5 มิลครับ ใส่ลูกด้านปลายกระบอกแล้วก็ยกสายขึ้น เนี่ยครับ ใส่ลูกก็ใส่ง่ายครับ ครับ ไกก็เป็นไกเซฟนกครับ ไกเซฟนก เป็นรางบอลแท็กครับ ชุดนี้ชุดบน ชุดบนนี่ 2,001 ครับ รวมส่ง ยาง 2 ชุดแล้วก็ท่อจับสาย PE ครับ ส่วนชุดนี้จะเป็นปีกโรลเลอร์ครับ ปีกโรลเลอร์ในค้างคาวนอก ใส่ยางได้ 3 เส้นครับ ค้างคาวนี้ใส่เพิ่มได้อีกเส้นหนึ่งครับ แต่ที่แถมไปก็คือว่า ยาง 2 ชุดครับ ขาจับ พร้อมท่อสาย PE แล้วก็ลูกดอกหัวพอกลูกหนึ่งครับ ใส่ลูกด้านปลายครับ เจาะลดน้ำหนักให้ครับทุกตัวครับ จะเรียวปลายหรือว่าเจาะ ทะลุก็แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกเอาครับ นี่เป็นไกเซฟนกครับ ใส่ลูกหน้าไกครับ เนี่ยครับ เซฟ ชุดนี้เป็นชุดโรลเลอร์ครับ 2,500 ครับ เป็นโรลเลอร์ลูกปืนนะครับ โรลเลอร์ลูกปืน ใส่ยางได้ 3 เส้นครับ ชุด 2,500 รวมส่งครับ รางยาวอยู่ที่1.30 เมตรครับ ตัวนี้ก็เป็นรางเหลี่ยมครับ รางเหลี่ยมรุ่น 2ครับ รางเหลี่ยมรุ่นนี้จะเป็น ใส่ลูกด้านบนครับ ใส่ลูกด้านบน เนี่ยครับใส่ลูกด้านบน เซฟ ชุดนี้ก็แถม สาย2เส้นกระบอกเหมือนกันครับ 2,500 รวมส่งครับ ถ้าเป็นปีกค้างคาวก็ 2,100 ครับ ถ้าแบบนี้ก็เป็นรางกลมครับ รางกลมปีกโรลเลอร์ในค้างคาวนอกก็ 2,500 เหมือนกันครับ อุปกรณ์ที่แถมไปก็เหมือนกันครับ ลูกดอกสาย ปีแล้วก็ยางครับ ก็ใส่ลูกหน้าไก่ครับ เนี่ยครับ ใส่ลูกก็ safe นี่ครับ safe เวลาจะปลด safe ก็กดลงครับ แล้วก็นี่ครับ ชุดรางก็ สั่งทำเข้ามาได้ครับชุดบน สั่งวันนี้ก็เจาะให้พรุ่งนี้ก็ส่งได้ครับวันต่อวันครับ ของก็มีตลอดครับ ครับสนใจก็ สั่งเข้ามาได้ครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ช่างน้อยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ